สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงอธิษฐานสาคร ชื่อเล่นชื่อน้องจ๊ะจ๋าค่ะหนูเรียนโฮมสคูลชั้นป หนึ่ง บ้านเรียนอธิษฐานค่ะ ดูตัวอย่างการเรียนรู้ของจ๊ะจ๋านะคะ กลุ่มประสบการณ์ ความรู้ในตนเองและครอบครัว ช่วยพ่อแม่ปลูกข้าว ทำนา หนูทำไข่เจียวเองนะคะ จะไปตรวจฟันด้วยนะคะ หนูจะออกกำลังกาย อย่างเช่นโรลเลอร์เบลดหรือไม่ตีแบด ปั่นจักรยานและวิ่งเล่นกับเพื่อน เวลาที่จะโกรธหรือโมโห จะเรียนรู้การจัดการอารมณ์ด้วยการหายใจเข้าลึกๆ ทำงานศิลปะ อ่านหนังสือก่อนนอน การเข้าร่วมกิจกรรม กีฬาสีโฮมสคูล จ๊ะจ๋าได้การเรียนรู้การทำ ซี พี อาร์ ร่วมกันกับเพื่อนๆ เรียนรู้กฎกติกา การแข่งขันกีฬา การมีน้ำใจนักกีฬา รู้แพ้รู้ชนะ และอภัย ยังมีกิจกรรมอีกมากมาย ถือเป็นประสบการณ์ที่ดี ทำให้จ๊ะจ๋าเรียนรู้จักตนเองและครอบครัว กลุ่มประสบการณ์ ความรู้ด้านภาษาและการสื่อสาร
นี้หนูจะมาเล่นกอ อันนี้คือกอไก่ มีแต่คำว่ากอนะคะ กอไก่ตัวนี้เลย กอกบตัวนี้ กอก้นตัวนี้ มีกออากอกา และกอกรรไกรกอกีตาร์และ กอแก้ และกอกล้วย กอกระดูก กอกระดาษ และ กอกระต่ายที่แฟมิลี่
ดอเด็ก ยอผู้หญิง ออ่าน ทอทงใส่ สปริสี ถอฐานสระอานอหนูสอเสียสระอาคอควาย สวัสดีค่ะ หนูอยู่บ้านเรียนอาทิตย์
วันนี้หนูจะมาอ่านหนังสือ เรื่องจากตรงนี้รออูดู ไม่โทรู้ จออะกอจะคออำคำ นออำนำ รอเอือ งอเรื่อง ไม่เอกเรื่อง รู้จักคำนำเรื่อง
หัดอ่านหัดเขียนภาษาไทยด้วย นอกจากนี้จะฝึกร้องเพลงตามเนื้อหา ฉันเดิน เดินละลิ้นรั้ว ช้างปั่นตัว ส่ายหัวไปมา ลาลาล ลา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 
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะพามาดูอันนี้นะคะ นี่เลยค่ะ การผสมเกสรดอกฟักทองค่ะ อันนี้จะเป็นดอกตัวผู้ อันนี้คือดอกตัวเมียนะคะ จะเริ่มต้นด้วยตัวผู้ค่ะ ตัวผู้จะมีหนึ่งขีดแบบนี้ ส่วนตัวเมียจะมีแบบนี้นะคะ หลายๆขีด ส่วนตัวเมียเนี่ยจะมีลูกฟักทองอยู่ด้านล่าง และให้เราเด็ดกลีบของมันค่ะ มันก็จะเป็นสีเหลืองๆแบบนี้ เด็ดเสร็จเราเอามาจุ่มค่ะ และถ้ามันถูกแสดงว่าเราทำสำเร็จ แต่และต่อมามันก็จะมาเป็นรูปแบบนี้ค่ะ ส่วนกลีบของมันเนี่ย แล้วก็มาทำเป็นพวกเหมือนใบไม้ก็ได้ หรือไม่ก็มาทำเป็นหลังคาบ้านของเจ้าหญิง หรือไม่ก็ทำกระโปรงเจ้าหญิงก็ได้ค่ะ นี่เลย มันก็จะหุบค่ะ หุบกลีบของมันค่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ลูกฟักทองก็จะโตขึ้นโตขึ้นค่ะ แล้วก็จะได้กินฟักทอง pumpkin
What is your name?
My name is Jaja. My name is Jaja.
Chacha. Oh, very nice name. And your mama name? Oh, Dao.
เรือเรือรอเรือลอลิงลอลิงวอแหวนวอแหวนสอสาราสอสาราสอบอลิสีสอบอลิสียอโอโย
ยอโอโย
ยอกอโยก
ยอกอโยก โยกไป
บ้าน
ปอไอไปปอไอไปโยกไปโยกไปไปแบบยาวโยกมาโยกไปเดี๋ยวจะพูดก่อนบอบอไอไอใบใบเบิ้ลพูดช้าช้า
ตอ
ตอ
อัว
อัว
ตัว
ตรัว
ตัวไม่ใช่ตัว
ตรัว ก็ตัวไง
ไม่ ไม่มีเสียงคล้ายๆกับรอเรือ ตั้งแต่จ๋าเรียนภาษาไทยจ๋าสามารถอ่านและเขียนภาษาไทยได้บ้าง รวมฝึกสื่อสารภาษาอังกฤษกับชาวต่างชาติ และจ๋ายังต้องเรียนรู้ด้านภาษาและการสื่อสารมากยิ่งขึ้นอีกต่อไปกลุ่มประสบการณ์ ความรู้เรื่องธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม และการเกษตร จ๊ะจ๋าชอบไปเดินป่า สำรวจต้นไม้ จ๋าชอบดูกระรอกและกระต่ายในป่า ในป่ามีอะไรให้เรียนรู้เยอะแยะ การได้อยู่กับธรรมชาติทำให้จ๊ะจ๋ามีความสุข และเห็นว่าต้นไม้ สัตว์ต่างๆ รวมถึงคนเรา ต้องพึ่งพาอาศัยกัน ทุกคนควรช่วยกันรักษาธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมนะคะ ติดตามดูคลิปที่จ๊ะจ๋าไปเดินป่าได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมวิถีชีวิตด้านการเกษตรของจ๊ะจ๋านะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาผสมเกสรอันนี้ตัวเมีย อันนี้ตัวผู้ค่ะ ผสมกันนี่อันนี้อันนี้ก็ต้องผสมกันเลย ที่ต้องผสมอยู่ ก็ รอกินฟักทองของเจ๊จ๋านะคะ
จะช่วยพ่อแม่ปลูกข้าวทำนา กินข้าวที่เราปลูกเอง ปลอดภัยจากสารเคมี ทำให้สุขภาพแข็งแรง และจะเพาะกล้าผักด้วยนะคะ และแบ่งปันให้คนอื่นด้วยค่ะ นอกจากนี้จะเก็บขยะคัดแยกขยะ รู้ไหมคะขยะมันทำเงินได้ หนูได้เงินมาหนูฝากธนาคารไว้ก่อน และ หนูก็จะ นำเงินไปเที่ยวญี่ปุ่นค่ะ อย่าลืมคัดแยกขยะก่อนไปทิ้งนะคะ นี่เป็นกิจกรรมส่วนหนึ่งที่เกี่ยวกับธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม และการเกษตรที่อยู่ในวิถีชีวิตของจ๊ะจ๋านะคะ กลุ่มประสบการณ์ ความรู้ด้านสังคม ศาสนา ศิลปะ วัฒนธรรม มาอุดหนุนกล้วยแปลกๆจ๊ะจ๋าได้เลยนะคะ จ๋าได้ทำขนม ออกบูธขายของ เจอผู้คนเยอะแยะ มีกิจกรรมมากมาย การได้ออกบูธได้เรียนรู้อะไรมากมาย ทางเรื่องขายของสนุกมากเลยค่ะ ส่วนขนมที่ขายไม่หมดหนูเอาไปแบ่งปันเพื่อนๆค่ะ เงินที่ได้ขายของแต่ละครั้ง หนูเอาเงินส่วนนั้นไปฝากธนาคารค่ะ ใครอยากอุดหนุนขนมเจ๊จ๋า ซื้อได้เลยนะคะ นอกจากนี้จ๋ายังได้แบ่งปันเงินแบ่งปันให้พี่ๆที่ มองไม่เห็น วันนี้เจ๊จ๋ามาบริจาคตานะคะที่นี่เลยค่ะ จ๋ามีโอกาสได้บริจาคดวงตา ด้วยความตั้งใจของจ๋าเอง บริจาคดวงตาจ๊ะจ๋าช่วยคุณได้แปดคนเลยนะคะ จ๋าได้เรียนรู้การทำ ซี พี อาร์ ไว้ช่วยเหลือผู้คนในวันสำคัญต่างๆ เช่นวันคริสต์มาส วันลอยกระทง วันฮาโลวีน จ๋าก็ได้ร่วมกิจกรรมทำต้นคริสต์มาสเอง ทำกระทง และร่วมปาร์ตี้ฮาโลวีนกับเพื่อนๆ สนุกมากเลยค่ะ จะมีโอกาสร่วมร้องเพลงเทิดพระเกียรติในหลวงด้วยนะคะ
ไทย วันนี้เราจะส่งดวงใจของพวกเราทุกคน ไปบอกคนบนฟ้า ว่าเรายังทำงานให้กับพระองค์ท่านต่อไป เชิญครับ
ที่หนึ่งวันนี้ครูจะสอนตัดตุงมันจะมีสองวันวันที่สองครูจะคือตัดตุงตัวเปิดหรือบ้านบ้านเขาตุงตัวเปิดเนาะแต่จริงๆมาเขาเรียกว่าตุงนักสัตว์อ่าแล้วที่นี่ที่มาของตุงเนี่ยตุงเนี่ยถ้าล่างมาเนี่ยเปิดจะถือว่าเป็นสิ่งที่ทางศาสนาของบ้านเขาปีเขาว่ายังเมษาปีใหม่เมืองเขาที่นี่เจ้ามาเนี่ยเปิดจะเอาไปพักวันที่สิบสามจังขานลงเนาะเลยได้ยินเนาะที่เปิดมาจังขานลง
จ๋าเรียนทำตุง เรียนศิลปะ ฝึกถักสานกับคุณครูที่มีความรู้
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสานใบมะพร้าวกันนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ลักษณะใบมันก็จะแหลมๆนิดนึง แต่เราก็ต้องตัดแหลมๆออกค่ะ แล้วเราก็มาสานแบบนี้เลยค่ะ
สิ่งต่างๆเหล่านี้ทำให้จ๋ามีประสบการณ์ด้านศิลปะวัฒนธรรมที่มีคุณค่า
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนที่แบ่งปันความรู้สอนจ๊ะจ๋านะคะ จะได้ไปเยี่ยมชมโบราณสถานด้วยนะคะ กิจกรรมที่จ๋าชอบ อย่างเช่น ศิลปะ ดนตรี อ่านหนังสือ จ๋าจะทำอยู่เป็นประจำ เพื่อช่วยเสริมสร้างประสบการณ์ให้กับจ๊ะจ๋า ทางด้านสังคมศาสนา
ไปให้พ้นนะลูกเป็ดขี้เหร่
ไปให้พ้นนะลูกเป็ดขี้เหร่
ศิลปะ และวัฒนธรรม
ลูกฉันจะนอน
ลูกฉันจะนอน
อย่ามากวนใจ
กลุ่มประสบการณ์ คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี
อืม
พ่อนุสอนจ๋าบวกเลขบนกระดาน สอนการบวกลบ พาจ๊ะจ๋าออกบูธขายของ ช่วยฝึกจ๊ะจ๋าคำนวณตัวเลข เพื่อทอนเงินลูกค้า เวลาจ๊ะจ๋าไปเซเว่นอีเลฟเว่น แม่จะให้งบการซื้อขนม จะต้องคำนวณสินค้าที่อยากได้ว่ามีเงินพอที่จะซื้อไหม
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด หนึ่งก็ต้องอยู่ด้านหน้าเจ็ดก็ต้องอยู่ด้านหลัง
การเรียนรู้เกี่ยวกับคณิตศาสตร์เป็นสิ่งที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวัน จึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องมีความรู้เรื่องนี้ อย่างเช่นเวลาทำขนม ต้องมีการชั่งตัววัด เพื่อให้ได้ปริมาณที่พอดี จึงทำให้ขนมอร่อย และเวลาที่พ่อนุตักอ้อยขาย เราต้องชั่งน้ำหนักอ้อย และคำนวณเงินให้ลูกค้า จะต้องฝึกใช้ตาชั่งและเครื่องคิดเลขเอาคำนวณเงิน สิ่งเหล่านี้เป็นเทคโนโลยีที่ช่วยให้จ๊ะจ๋าคำนวณได้เร็วในตัวเลขที่เยอะๆ แม่ชอบตั้งโจทย์คำถามเป็นตัวเลขให้จ๊ะจ๋าคิด ทำให้จ๊ะจ๋าสนุกกับการเรียนเรื่องตัวเลข แม่บอกว่าเรื่องตัวเลขเป็นสิ่งสำคัญ เพราะเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันมากมาย ส่วนเรื่องวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน เช่นการผสมเกสรดอกฟักทอง เรานำเกสรตัวผู้ผสมกับดอกตัวเมีย ทำให้เกิดผลฟักทองลูกโต นี่ก็เป็นวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจ ยังมีใบไม้ที่โดนน้ำไม่เปียก อย่างเช่นใบบอน ใบบัว ใบดอกกะหล่ำ เวลาใบแช่ในน้ำ จะมีสีเงินเงินสวยงาม เวลาจ๊ะจ๋าหาความรู้ หากแม่ให้คำตอบไม่ได้ แม่จะสอนให้ค้นคว้าผ่านหนังสือหรือในมือถือ เพื่อให้ได้คำตอบที่สงสัย แม่ไม่อนุญาตให้ดูมือถือเองลำพัง เพราะเด็กๆชอบดูการ์ตูน ต้องมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำ การเล่นมือถือนานๆ จะทำให้สมาธิสั้น อารมณ์หงุดหงิด ดังนั้นการใช้มือถือต้องมีผู้ใหญ่คอยดูแล กำหนดเวลาที่ชัดเจน เพื่อการใช้เทคโนโลยีเหมาะสมกับจ๊ะจ๋า จะได้เรียนรู้การช่วยชีวิตคน เห็นพ่อแม่บริจาคเลือด เห็นการทำงานของคุณหมอ ล้วนแต่เป็นความรู้ทางเทคโนโลยีเพื่อช่วยคน ทุกอย่างที่จะแบ่งปันมานี้ เป็นความรู้ที่เกี่ยวกับคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี ที่จำเป็นสำหรับชีวิตของจ๊ะจ๋า เป็นอย่างไรบ้างคะ การเรียนรู้ของจ๊ะจ๋า สามารถดูช่อง YouTube ของจ๊ะจ๋าได้เลยนะคะ ที่ช่องจ๊ะจ๋า Family หรือ Facebook เด็กบ้านบ้านนะคะ บ๊ายบาย